เวลาเราต้มหรือเราตุ๋นนานๆใช่ไหมคะ
อืมๆ
จนกระทั่งได้แบบถ้าถ้าเป็นภาษาอังกฤษใช้คำว่า chicken essence หรือว่าเป็นซุปไก่เนี่ยมันก็คือจะทำให้คุณค่าทางอาหารทั้งหมดเนี่ยมันเข้มข้น
อืม อาเข้มข้น
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าในนั้นมีอะไรบ้างอันแรกมีโปรตีนแน่นอนถูกไหม
ครับ ครับผม
ถ้าสมมุติว่าเวลาที่เราตุ๋นเข้าไปถ้าสมมุติว่ามันมีในส่วนของตัวกระดูกอะไรใดๆลงไปด้วย
อืม
มันก็น่าจะมีแคลเซียมเนาะทีนี้โปรตีนในที่นี้ค่ะเวลาที่เราตุ๋นไปนานๆนะคะมันก็จะทำให้มันมีการแตกตัว
อือฮึ
จนกระทั่งกลายเป็นโปรตีนส่วนย่อยแปลว่าอะไรแปลว่าดูดซึมง่าย
อาครับผม
แต่แน่นอนมันก็จะต้องแลกมาเนาะเพราะว่าถ้ามันเป็นโปรตีนที่มันเป็นโปรตีนทั้งชิ้นนะคะเวลากินรสชาติมันอร่อย
อา
แต่ถ้าเมื่อไหร่มันแตกตัวไปจนกระทั่งเป็นกรดอะมิโนหรือว่าเป็นโปรตีนสายย่อยๆอ่ะ
อืม
มันอาจจะทำให้รสชาติมันเฝื่อนนิดนึง
อืมถูกต้องครับ
ซึ่งซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะต้องบอกว่าเอออาจจะต้องแลกมากินแล้วเนี่ยดูดซึมได้ง่ายดูดซึมได้เร็วแต่ว่ารสชาติอาจจะเปลี่ยนไป
ครับ
การเติมสมุนไพรใดๆก็อาจจะช่วยทำให้รสชาติมันดีขึ้น
อืม
ช่วยกลบรสชาติหรือแม้กระทั่งช่วยเสริมใช้คำว่าเสริมเนาะเสริมคุณค่าทางยา
อืม ครับผมคราวนี้อย่างที่พี่เอ๋บอกว่าซุปไก่เนี่ย
อืม
คนจะเข้าใจว่าราคาแพงนะครับแต่จริงๆแล้วพอเราฟังฟังดูมันก็เป็นแค่ไก่เอาไปต้มกับตัวน้ำถูกต้องไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยที่ราคาสูงเนี่ยอย่างแรกเลยคือสมุนไพรที่ใส่เข้าไปครับ
อ่า
ว่าเราใส่อะไรเข้าไปเยอะแค่ไหนนะครับอย่างที่เรารู้ว่าตัวโสมเองก็ตามเนี่ยมันจะมีราคาต่อกิโลกรัมค่อนข้างสูงนะครับพอยิ่งใส่เยอะเนี่ยตัวซุปไก่เราก็จะยิ่งแพงมากขึ้น
อืม
คราวนี้เนี่ยฟังเรื่องโภชนาการมาค่อนข้างเยอะแล้วครับผมอยากให้พี่เอ๋ลองเปรียบเทียบให้ง่ายขึ้นไปกว่านั้นเลยว่า
อืมอืม อืม
ตัวซุปไก่กับตัวไข่ไก่เนี่ย
โอเค
เปรียบเทียบกันได้ยังไงบ้างครับผม
ก็เหมือนเมื่อกี้ที่ตั้มบอกนะคะฟังดูเหมือนว่าจริงๆเนี่ยซุปไก่เราก็ทำเองได้เนาะแล้วเราก็จะสามารถเติมอะไรต่อมีอะไรที่เราคิดว่าดีลงไปในนั้นได้ด้วยนะคะแต่ว่าในกรณีของเอ่อถ้าจะให้เปรียบเทียบแบบนี้แต่ละคนแต่ละบ้านที่ทำเนี่ย
อืม อืม
มันก็อาจจะต่างกันใช่
สูตรไม่เหมือนกันใช่ครับ
ทีนี้สมมุติถ้าเรามองว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันมีขายอยู่ในท้องตลาดอย่างเงี้ยค่ะเป็นพวกซุปไก่สกัดอย่างเงี้ยขวดนึงอ่ะถ้าเทียบโปรตีนเนาะเอาโปรตีนก่อนเนาะมันก็น่าจะพอๆกับไข่สักฟองนึงคือประมาณเจ็ดกรัม
อืม ครับ
แต่มันจะมีพวกแร่ธาตุอะไรใดๆอย่างอื่นอีกนิดหน่อยซึ่งถามว่ามันจะมีผลถึงขนาดทำให้สุขภาพเราดีขึ้นขนาดนั้นไหมอาจจะไม่ได้มากขนาดนั้นสำหรับการกินแค่ขวดเดียวนะคะสิ่งที่จะดีกว่าก็คือว่าโปรตีนที่มีต่อให้เราเทียบกับในไข่เนาะแล้วเราบอกว่าเท่ากันแต่ในซุปไก่อะค่ะมันเป็นโปรตีนที่ย่อยไปแล้ว
อืม อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันดูดซึมง่ายดูดซึมได้เร็วเอาไปใช้ได้เร็วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่อาจจะมองว่าถ้าเราต้องการโปรตีนที่ดูดซึมง่ายดูดซึมเร็ว
อืม อืม
เราก็เลือกอันนี้เนาะ
อืม
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน